สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 2 ของปีที่ 5 นะคะ แต่เรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลและสันติวิธี มุ่งมั่นนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และรายการ The Key ของเราค่ะยังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะคะ ของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันสื่อออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียมีบทบาทมากทั้งในสังคมโลกและสังคมไทยนะคะ โดยเฉพาะคนไทยมีข้อมูลว่าเป็นผู้ใช้ Facebook มากที่สุดในโลกเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีประชากรไม่ถึง 100 ล้านคนนะคะ และแน่นอนค่ะ เรื่องของสื่อออนไลน์มันคือการเปิดพื้นที่แสดงความคิดเห็นสิทธิเสรีภาพ โดยเฉพาะเรื่องการเมือง จะเห็นได้ว่า Twitter เองเป็นพื้นที่สื่อสารเรื่องราวเหล่านี้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ หลายคนต้องรอติดตามเทรนด์ของ #Twitter ค่ะ วันนี้อะไรขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ และที่น่าตกใจคือหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้าพูดสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อนในอดีตมากขึ้นในสื่ออย่าง Twitter ค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะก็มีผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงมากเหมือนกันว่าบางข่าวมันคือข่าวปลอม หรือที่เรียกว่า fake news หรือเปล่า และสิ่งเหล่านี้มันอาจจะนำไปสู่การสร้างความขัดแย้งในสังคมให้มากขึ้นหรือเปล่า นี่ยังคงเป็นคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าข้อดีของสื่อออนไลน์ก็มีมากเช่นเดียวกัน แต่ข้อเสียที่อาจจะส่งผลด้านลบก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วจะทำอย่างไรให้เรารู้เท่าทันการใช้โซเชียลมีเดียและคำถามสำคัญในปัจจุบันก็คือโซเชียลมีเดียเป็นต้นตอของความขัดแย้งหรือไม่ พักสักครู่ช่วงหน้าเรามาติดตามพูดคุยกับ The Key Man ของเราในวันนี้กันค่ะ
ดีมีไม่ดู ไม่รู้ไม่ชี้ขับรถไม่ดีทั้งใครไม่สนพี่จะไป หัดใจเย็นให้เป็นวินัย รีบร้อนไปไม่ถึงจุดหมาย ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่ มีใครเอา
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
มาเป็นพลเมืองดีที่ชาติต้องการกับสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะ ในปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่าโซเชียลมีเดียมีพลังมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนรุ่นใหม่ในสังคมไทยที่จะเป็นพื้นที่ออกเสียงแสดงเรื่องของสิทธิเสรีภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าแต่ก่อนนี้พลังในโซเชียลมีเดียไม่สามารถที่จะแสดงออกในชีวิตจริงได้หรอก การคิดเห็นทางการเมืองในพื้นที่ของโซเชียลมีเดียคงจะไม่สามารถที่จะมารวมตัวในการชุมนุมในท้องถนนได้แต่สุดท้ายก็มีการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคิดผิดนะคะ เพราะว่ามีแฟลชม็อบของเด็กๆ น้องๆ นักเรียนนักศึกษาในหลายพื้นที่แล้วก็หลายครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นไปแล้ว คำถามก็คือว่าโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน เป็นพื้นที่ที่ทรงพลังมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และโซเชียลมีเดียเองเป็นพื้นที่ของคนรุ่นใหม่แต่ก็มีข้อดีและข้อเสียและเราต้องรู้เท่าทันอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกับดร.อุดมธิปกไพรเกษตรค่ะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consulting จำกัดที่จะมาเป็น The Key Man ของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อุดมธิปกค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะให้แนะนำก่อนดีกว่าว่าอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับประเด็นไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ปกติงานของบริษัทก็จะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาธุรกิจ
ค่ะ
เกี่ยวกับการใช้ digital marketing การใช้โซเชียลมีเดียในการทำธุรกิจนะครับในแง่ของการสร้างแบรนด์ในเรื่องของการตลาดการขายสินค้าผ่านออนไลน์ครับ
แสดงว่าอาจารย์ต้องคลุกคลีเกี่ยวกับแวดวงนี้มานาน ต้องเห็นธรรมชาติของมันว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่มีใช้เว็บครั้งแรกนะครับซึ่งถือว่าเป็นดิจิตอลมีเดียตัวแรกเนี่ยก็จนถึงตอนนี้ก็
ค่ะ
23 ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะแล้วข้อดีข้อเสียของมันโดยธรรมชาติเนี่ยมันคืออะไรคะ
จริงๆแล้วต้องเรียนครับว่าเราพูดถึงดิจิตอลมีเดียในยุคปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะตัวโซเชียลมีเดียเนี่ย ตัวข้อดีเนี่ยก็คือว่ามันเป็นสื่อที่ตัวผู้ใช้
อืม
นะครับเอาไว้ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว นะครับพึ่งพาเครื่องมือสื่อสารอื่นเนี่ยน้อยลง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในราคาที่ถูกลงด้วย
อืม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สำหรับคนที่ต้องการใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการหารายได้
นะครับมันก็เป็นเครื่องมือในการหารายได้ด้วยนอกจากใช้ในแง่ของการสื่อสาร
ค่ะ
ข้อเสียก็คือว่ามันกลายเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในโลกที่ เคยดูหนัง The Matrix ไหมฮะ
ค่ะ
Matrix ก็คือ
เสมือนจริง virtual
มีโลกเสมือนจริง virtual นะครับก็คือว่าด้วยความสามารถของมัน
ค่ะ อืม
ในการที่จะทำให้เราอะดึงดูดเพื่อนที่คิดเห็นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ชอบอะไรคล้ายๆกันไปอยู่ในวงเดียวกัน
อืม
ในแง่ของข้อเสียคือว่าเราจะเจอแต่เพื่อนที่คิดเห็นเหมือนกันหมด
อืม
ชอบอะไรเหมือนกันหมด
ค่ะ
ก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาพูดเราก็จะพูดแต่เป็นเรื่องที่ชอบรู้สึก
แต่ไม่มองมุมอื่นๆ
ไม่มอง
แต่ก่อนนี้จะมีความเป็นห่วงว่าการอยู่ในโลกเสมือนจริง virtual มากๆเนี่ยทำให้ขาดเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมกับคนอื่นๆแต่ในปัจจุบันดูเหมือนว่าความเชื่อนี้อาจจะถูกทำลายไปหรือเปล่าจากที่ดิฉันเกริ่นไปอะค่ะอาจารย์อุดมธิปกค่ะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้การรวมตัวแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในโซเชียลมีเดียนำมาสู่การชุมนุมไม่ได้จริงหรอกแต่ความเชื่อนี้ถูกทลายโดยสิ้นเชิงจากที่เราได้เห็นไปแล้ว
ครับ จริงๆแล้วผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่อยู่บนโลกออนไลน์สามารถเกิดขึ้นจริงบนโลกออฟไลน์ได้
อ่า ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์ที่มีคนรวมตัวกันทางการเมืองบนโลกออนไลน์
อืม อืม
แล้วมาทำกิจกรรมบนโลกออฟไลน์คือโลกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่แปลกใจเลย
อืมดูเหมือนว่าโซเชียลมีเดียจะเป็นตัวเสริมแรงให้เร็วและกว้างด้วยซ้ำ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
เออ
จากในอดีตเนี่ยต้นทุนในการสื่อสารกันในการพบปะกันในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ย
ค่ะ อืม
มันใช้เวลานาน
อืม
มันใช้ต้นทุนสูงมาก
ค่ะ
นะครับปัจจุบันนี้เนี่ย โพสต์หนึ่งโพสต์นะครับทำให้คนในกลุ่มเนี่ยเห็นร่วมกันได้หมดละ
ค่ะ อืม
นะครับและอีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือว่าภาษาที่พวกเขาใช้ แต่ละรุ่นมีการใช้ภาษาที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับอย่างผมเนี่ยอยู่บน Twitter เนี่ยก็น่าจะเป็นเกือบ10 ปีแล้วครับแต่ภาษาผมก็ตามไม่ทัน
ค่ะ <chuckles> เด็กรุ่นใหม่เขาจะมีภาษาใหม่ๆตลอดเวลา
เขาจะมีภาษาของเขานะครับแล้วภาษาของเขามันเป็นภาษาที่คนในรุ่นเขาสามารถที่จะพูดคุยกันและเข้าใจกันได้
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนหนึ่ง
อืม
ของคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียปัจจุบันที่มีหลายๆ
ค่ะ
gen นะครับแล้วจริงๆแล้วมีหลายๆเครื่องมือด้วยนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะฮะแล้ว คนแต่ละรุ่นก็ใช้โซเชียลมีเดียแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืมเพื่อวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน
นะครับ ไม่เหมือนกัน
ค่ะจะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันมีพื้นที่ในโซเชียลมีเดียในการพูดคุยทางการเมือง
ครับ
เยอะมากขึ้นกว่าในอดีตเยอะโดยเฉพาะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี้นะคะอาจารย์
ใช่ครับ จริงๆแล้วอันนี้เราถ้าเราไปดูนะครับอย่างเครื่องมือ
อืม
บน Google นะครับ Google มีเครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่า
อืม
Google Trends
ค่ะ
Google Trends เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เราสามารถดูได้ว่ามีปรากฏการณ์ค้นหาอะไร
ค่ะ
บนโลกดิจิทัลบ้างนะครับลองใส่
ค่ะ
keyword เข้าไปอย่างเช่นเรื่องการเมืองนะครับเรื่องรัฐบาลหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ relate กับประเด็นปัญหาทุกวันนี้เนี่ย
อืม
เราจะเห็นกราฟ <coughs> เราจะเห็นกราฟว่ามันพุ่ง
ค่ะ
บนโลก Google แสดงว่าคนเริ่มค้น
ค่ะ
จาก Google ก่อน
แล้วก็ไปตามเทรนด์นี้
แล้วก็ไปคือค้นเพื่อค้นหาว่ามีการพูดอะไรกัน
อืม ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเทรนด์ที่อยู่บน Twitter หรือ Facebook เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการพูดคุยกันแล้วคนไปค้นหาต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
กระบวนการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ของคนรุ่นใหม่เนี่ยโดยใช้โซเชียลมีเดียเราต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
เขาเองเนี่ยมีพื้นที่พูดคุยในหลายๆจุด
ค่ะ
โซเชียลมีเดียเป็นแค่พื้นที่หนึ่ง
ค่ะอาจารย์คะมีคำกล่าวที่ว่าเอ๊ะโซเชียลมีเดียมันคือพื้นที่แสดงพลังของคนรุ่นใหม่ อาจารย์คิดคำกับคำนี้ยังไง
จริงๆผมคิดว่ามันเป็นพื้นที่การแสดงพลังของคนทุกรุ่น
อืม
เพียงแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้โซเชียลมีเดียได้เก่งกว่าคนรุ่นก่อน
ค่ะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
นะครับ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับจับ
เออ
มือถือตั้งแต่อายุ3ขวบ4ขวบจับได้ก็
ค่ะ อืม
จับแล้วแล้วก็ไถดูทุกอย่างได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเกิดมาพร้อมกับเราเรียกว่า Net Citizen คือเกิดมาพร้อมกับมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วการตอบโต้อะไรต่างๆเนี่ยจะไวกว่าคนรุ่นอื่นเยอะ
อืม
นะครับ
พอมีพลังแบบนี้หลายคนถึงตั้งคำถามสำคัญว่าเอ๊ะแล้วโซเชียลมีเดียมันคือต้นตอในการสร้างความขัดแย้งหรือเปล่าเพราะพลังมันเยอะเหลือเกินอาจารย์ทุกวันนี้
ผมคิดว่ามี อย่างนี้ครับต้องบอกว่า ความคิดเห็นทุกอย่างมันมีทั้งส่วนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
นะครับพอเนื่องจากว่า คนรุ่นนี้อยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะกว่าคนรุ่นอื่น
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาความคิดเห็นของเขามันก็เลยไปทางเดียวกัน
ค่ะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า เราอาจจะมองว่ามันถูกปั่น
อืม
หรือออกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเร็ว
อืม
และมากเกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า
อืม อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญคือเราเองต้องมองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่เกิด
อืม
นะครับในแง่ของคนทำการตลาดนะ
อืม
เราต้องเข้าใจมัน
อืม
เราต้องเข้าใจว่าสื่อแบบนี้นะครับเขาใช้ได้เร็วใช้ได้ง่าย แล้วกระแสมันก็มีบางกระแสที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปจริงๆถ้าเราไปดูเทรนด์บน
อืม อืม
Twitter นะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่ามันมา1วัน2วันหมดละ1วัน2วันหมดละ1วัน2วันหมดละมีบางเรื่องที่มันเป็นเทรนด์ต่อเนื่องแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ อืม
คำพูดเปลี่ยนแฮชแท็ก นะครับในการติดตามแต่ว่ามันเป็นเทรนด์ของ
อืม
เรื่องเหล่านี้ครับ
อืมค่ะต้องบอกว่าคุณผู้ชมดูไปนี้เราพูดในเรื่องของหลักการเชิงวิชาการนะคะเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกฝั่งไหนใครทำอะไรยังไงเราแค่เอาปรากฏการณ์
ครับ
ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาลองพูดคุยกันว่าเอ๊ะในการศึกษาวิจัยมันเป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาแง่ดีมันก็มีเป็นที่พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ที่ใกล้ชิดกับโซเชียลมีเดียแต่อีกมุมหนึ่งหลายคนก็เป็นห่วงอีกด้านหนึ่งของโซเชียลมีเดียซึ่งมันมีหลายด้านเช่นข่าวปลอม fake news หรือเรื่องของวาทกรรมในการยั่วยุอันนี้เป็นต้นอันนี้เป็นด้านอีกด้านหนึ่งของโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่อันนี้ต้องบอกว่าปัญหาเรื่อง fake news เนี่ยเป็นปัญหาระดับโลก
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่บ้านเรา
<coughs> ไม่ใช่แค่บ้านเรา
ค่ะ
เป็นปัญหาระดับโลกที่
อืม
สหประชาชาติก็พูดเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะทุกประเทศพูดเรื่องนี้เป็นประเด็นที่หยิบยกกันมาถกเถียงกันเยอะมากว่าเอ๊ะ
อืม อืม ค่ะ
fake news เราจะจัดการได้ไงแล้ว ปัญหาของ fake news ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ การเขียน
อืม
นะครับแต่มันรวมถึงกับการปลอม
อืม
บัญชี
ค่ะ
นะครับไม่ใช่แค่ปลอมบัญชีมันสามารถปลอมวิดีโอ
ค่ะ
สมมุติว่าผมกับคุณเมย์กำลังคุยกันอยู่
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยไปตัดต่อสิ่งที่เราพูดเนี่ย
อา
นะครับเหมือนเราพูดอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ทำได้เลยเหมือนจริง
อืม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 
อันนี้คือ fake news ที่มันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ
อีกอย่างหนึ่งของพลังโซเชียลมีเดียที่ดิฉันคิดว่าปัจจุบันเราเห็นชัดเจนมากเลยนะคะความคิดเห็นและก็เสียงต่างๆในโซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้ส่งผลถึงการแบนนักแสดงบางท่าน หรือแม้กระทั่งโทรทัศน์บางช่องได้ด้วยเช่นเดียวกัน
จริงๆอันนี้เป็น
อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ไหมคะอาจารย์
จริงๆมันเคยเกิดก่อนมีโซเชียลมีเดีย เพียงแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยอย่าดูช่องนี้นะอย่าดูดาราคนนี้นะมันใช้ต้นทุนสูง
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋ออ๋อแต่เดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะกระจายข่าวได้เร็ว
<laughs> มันเร็วขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็มันก็เห็นผลประเด็นคือว่าพอมันเร็วปุ๊บเนี่ยมันเห็นผล
แล้วก็ได้กว้างมากขึ้น อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าในแง่ของตัวธุรกิจเองเนี่ย
ค่ะ
ต้องสนใจตัวผู้บริโภคหรือลูกค้า
อืม
นะครับที่มีกำลังซื้อ
อืม
ในปัจจุบัน
ค่ะ
นะก็คือคนรุ่นที่ใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุดเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อมากที่สุดในสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอคนกลุ่มนี้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร
อืม
นะครับในแง่ของตัว นักธุรกิจหรือตัวองค์กรธุรกิจเองก็ต้องดูแล้วว่ามันมีผลจริงหรือเปล่า
อืม อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมพอมันมีผลจริงปุ๊บเนี่ยเขาต้องซีเรียสละ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเพิ่งมาเป็นผลในปัจจุบันนี้หรอก
มันเป็นอยู่แล้วครับ
มันมีนานแล้วเพียงแต่ว่าพอมันเออ
นานแล้วในอดีตเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้ว
อาใช่ค่ะ
ในสื่อต่างๆนะครับ
แต่ว่ามันไปได้กว้างเร็วกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เร็วมากขึ้นเพราะพลังของ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
Social Media ที่บอกว่าไปได้เร็วแล้ววงกว้างมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับทีนี้ต้องเรียนว่า
อืม
บางเรื่องก็ได้ผล
ค่ะ
บางเรื่องก็ไม่ได้ผล
ขึ้นอยู่กับอะไรคะอาจารย์
ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับในแง่ของคนในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะครับเห็นในทิศทางเดียวกันไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นไปคำว่าทิศทางเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า
อืม
ขึ้นเทรนด์บนทวิตเตอร์ไหม
อืม
นะครับหรือมีคน retweet เยอะหรือเปล่านะครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
คนที่บางทีเป็นแค่คนที่ดูเฉยๆจริงๆแล้วในสังคมเนี่ยผมมองว่า
อืมอืม
มีคนที่ดูเฉยๆติดตามสื่ออย่างเดียวโดยที่ไม่เคยเขียนหรือ retweet เนี่ยอยู่เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราเองอาจจะไม่ได้มองคนกลุ่มนี้
อืม
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้อาจจะไม่แบนหรือไม่อะไรแต่เผอิญว่าเสียงคนที่แบนเนี่ยมันดัง
อืม ค่ะ เนี่ยแหละคือธรรมชาติของโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมคะและแน่นอนมีทั้งด้านดีและมีทั้งด้านที่ห่วงใยโดยเฉพาะเรื่องของ fake news ข่าวปลอมซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกไม่เฉพาะบ้านเรานะคะแล้วก็วาทกรรมต่างๆที่แสดงความยั่วยุเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจพร้อมกันแต่ว่าพักสักครู่ช่วงหน้า Unlock เราจะมาดูกันพูดกันเยอะมากเลยค่ะสิทธิเสรีภาพกับการบังคับใช้กฎหมายตรงกลางคืออะไรและจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไรรัฐบาลบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวเป็นทางออกสุดท้ายหรือเปล่าหรือมันต้องประกอบด้วยอะไรกันบ้างเราจะรู้เท่าทันสื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างไรสักครู่ช่วงหน้ามา unlock ประเด็นกันค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นกันในช่วงสุดท้ายนะคะช่วงนี้เรามาร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะและถ้าคุณผู้ชมตอบถูกแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ไปค่ะหนังสือเรื่องคนการเมืองเล่ม 4 โดยศาสตราจารย์พิเศษนรนิตเศรษฐบุตรนะคะคำถามสัปดาห์นี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะถามว่า จากการรวบรวมสถิติของไตรมาสแรกปีนี้ 2563 นะคะคนไทยใช้สื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียประเภทใดมากที่สุดคะระหว่างข้อ 1 Facebook และข้อ 2 YouTube ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้าย Unlock ประเด็นที่สำคัญกันในวันนี้อาจารย์คะดิฉันเห็นการพูดถึงกันมากเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็น
ครับ
อย่าว่าแต่พื้นที่โซเชียลมีเดียเลยพื้นที่จริงก็ตามเขาบอกว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นขณะเดียวกันรัฐบาลก็บอกว่าฉันต้องการบังคับใช้กฎหมายเพราะว่ากฎหมายเนี่ยบอกว่าคุณพูดแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วตรงกลางในการแก้ปัญหามันคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆเราต้องพูดถึงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีกฎหมายที่กำกับดูแลในเรื่องของการ ทำอะไรต่างๆเนี่ยบนโลกดิจิทัลเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือพรบคอมพิวเตอร์ นะครับแต่พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยถอนเรื่องของการหมิ่นประมาทเนี่ยไปละ
อืมค่ะ
ไปใช้กฎหมายอาญาแทน เพราะนั้นเราก็อีกตัวหนึ่งคือพรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับกรณีที่มีการเอาข้อมูลส่วนบุคคลของใครก็ตามเนี่ย มาขึ้นอยู่ในระบบดิจิทัลจริงๆอยู่ในโลกปกติก็ได้ไม่ต้องอยู่ในโลกดิจิทัลก็ได้นะครับ
ค่ะ
นี้ต้องเรียนว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือ วันนี้กฎหมายมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับประชาชนต้องรู้ว่าเราอะแสดงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นเนี่ยได้เต็มที่แต่ต้องไม่ละเมิดคนอื่นอันแรก
ค่ะ อืม อืมอืม
นะครับการบูลลี่คนอื่น
อืม
ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
ถ้าไม่ใช่บุคคลสาธารณะต้องแยกกันก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าบุคคลสาธารณะเนี่ย มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปไม่ควร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าผมคิดว่า เรามีประเด็นมากสมมติเราเห็นเลข9แล้วอยู่คนละฝั่งเนี่ย
อืม
ผมเห็นอาจจะเห็นเป็นเลข6คุณเมย์อาจจะเห็นเป็นเลข9ถ้าเราเถียงกันอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
มันก็จะจบแค่ว่ามันเลข9หรือเลข6เราก็ต้องหันมา
แต่ฉันมั่นใจว่าฉันเห็นถูกอะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าการบูลลี่ก็คือว่าการบอกว่าเอ้ยคุณเมย์เป็นแบบนี้ผมเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่เกี่ยวเรื่องเลข9หรือเลข6ละ
อาค่ะ อืม อืมอืม
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่
อืม
หลายต่อหลายครั้งเนี่ยสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการบูลลี่ค่อนข้างเยอะ
อืม
โดยที่เราไม่ได้ถกเถียงกันเรื่องของข้อเท็จจริง
ค่ะ
เหตุผลอะไรเหตุผลเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์
ค่ะ
เหมือนเวลาเราทะเลาะกัน
อืม
เวลาเราทะเลาะกันเนี่ยสองคนไม่ต้องอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม <chuckles>
ใช่ไหมทะเลาะกันไปเรื่อยๆเราจะลืมไปว่าเราทะเลาะเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ อา
ยิ่งถ้ามีกองเชียร์เยอะๆเนี่ยบางทีสิ่งที่เราทะเลาะเนี่ยมันยิ่งออกทะเลเลย
อืม
เพราะว่าอะไรฮะเพราะมีกองเชียร์
อืม
ทุกคนมีหน้าตาที่ต้องรักษา
ค่ะ
นะฮะมันกลายเป็นว่าหน้าตาของตัวเองเนี่ยมันทำให้แต่ละคนลงไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น อันนี้กฎหมายถึงต้องเข้ามาดูแล
อืม
ใช่ไหมว่าแค่นี้พอแค่นี้พอดิบพอดีตรงนี้มันไม่ควรมากเกินไป
อืม แต่คำถามก็คือหลายคนจะตั้งคำถามว่ารัฐบาลออกกฎหมายมาเพื่อจัดการกับประชาชนหรือเปล่าเพราะรัฐบาลมีอำนาจในการออกกฎหมายอันนี้ฟังเข้ามาค่ะ
ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ <laughs> ตัวไหนครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยผมอยากให้รัฐบาลบังคับใช้จะแย่อยู่แล้ว
อ้าวอาจารย์เนี่ยเขาก็มองว่าเนี่ยจะมาล้วงข้อมูลดิฉันหรือเปล่า
โอ้ย ทุกวันนี้นะข้อมูลเราอ่ะเขาเก็บไปหมดแล้ว
เขานี่หมายถึง
เขาหมายถึง Facebook Twitter YouTube
ไม่ใช่รัฐบาลเหรอคะ
รัฐบาลไม่มี
จะ เก็บข้อมูลดิฉันเพื่อจะจัดการกับดิฉันในการแสดงความเห็นทางการเมืองในอนาคตหรือเปล่า
รัฐบาลไม่มี รัฐบาลไม่มีบอกให้รัฐบาลออกมีโซเชียลมีเดียแห่งชาติทุกวันนี้ยังไม่มีเลย
อืม
ยังไม่มีหรอก
ค่ะ
นะครับเก็บข้อมูลไม่ได้หรอก
อืม
นะครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันใช้คำว่าคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
มันไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจะไปเก็บข้อมูลใคร
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรบนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะมาปกป้องประชาชน มันจะทำให้ใครเนี่ยเอาข้อมูลผมเนี่ยหรือของคุณเมย์เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ว่าเป็นรัฐ
อืม
คือรัฐเอาไปใช้ได้เฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรัฐขอใช้เท่านั้น
อืม
ผมไม่ยินยอมรัฐก็เอาไปใช้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยรีบผลักดันกฎหมายฉบับนี้ออกเร็วๆ
อันนี้อาจารย์พูดในฐานะผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ศึกษาเรื่องนี้จริงๆผมศึกษาเรื่องนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น
<laughs> เออ ค่ะ อืม
งานหลักผมงานหนึ่งเลยเกี่ยวเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อืม ค่ะอาจารย์คะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลออกกฎหมายต่างๆนู่นนี่นั่นมันเป็นทางออกของปัญหาจริงหรือเปล่าเพราะจริงๆ
จริงๆไม่พอหรอก ไม่พอหรอกไม่พอ
มัน คนไม่เชื่อถือเอาพูดจริงๆพูดจริงๆเลยอาจารย์
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อถือไม่เชื่อถือประเด็นก็คือว่าตามไม่ทัน
อ๋อ
กฎหมายเนี่ย
ช้ารัฐบาลช้าอย่างเหรอคะ
หนึ่งคือช้ากระบวนการออกกฎหมายเนี่ยใช้เวลานานประเด็นผมคิดว่ากฎหมายไม่พอ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ากฎหมายมันเป็นเรื่องของการห้ามปรามเป็นเรื่องของการจัดการ
อืม อืม
มีสองเรื่องครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ต้องให้การศึกษา
ค่ะ
นะครับกับประชาชนเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องของตัว Media Literacy นะครับเท่าทันสื่อเท่าทันดิจิทัลอันนี้คือสำคัญมากนะครับต้อง
ค่ะ ค่ะ
ใช้งบประมาณใช้กำลังคนตั้งแต่ระดับโรงเรียนขึ้นมาจนถึงคนทำงานอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สอง
ค่ะ
อันนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้สื่อดิจิทัลเนี่ย นะครับที่ได้เงินค่าโฆษณา
ค่ะ
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนคนที่ทำ fake news ส่วนหนึ่ง หวังผล ในเรื่องของรายได้
อ่า เรียกยอดวิวเยอะๆ
ส่วนหนึ่ง ใช่ครับ
เพื่อได้รายได้
กลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่า ต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียช่วยจัดการเช่น Facebook Google YouTube หรืออะไร
อ่า
Twitter ต้องจัดการกับสื่อ คนใช้กลุ่มนี้
สุดท้ายค่ะในฐานะคนที่ทำงานแล้วก็ศึกษาเรื่องของโซเชียลมีเดียมา 20 กว่าปีเนี่ยนะคะอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับน้องๆคนรุ่นใหม่หรือว่าผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียคนไทยใช้เยอะมากในปัจจุบันอาจารย์อยากจะบอกอะไร
ครับ จริงๆแล้วต้องอย่างนี้ครับต้องบอกว่าเราพยายามใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ให้เข้าใจว่ามันคือเหมือนอาวุธ
อืม
นะครับมันเหมือนมีดมันเหมือนปืน
อืม
นะครับถ้าเราใช้มันให้เกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดมันก็มีปัญหา
อืม
การใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยแปลว่าเราต้องรู้ว่า มันเอาไว้ใช้ในแง่ของการสื่อสาร
อืม
การเรียนรู้การติดตามข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในแง่ของการทำให้เกิดรายได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้คบเพื่อนบนโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
มากกว่าแค่เพื่อนใน ที่คิดเห็นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ
เพราะจริงๆ แล้วคุณผู้ชมคะโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่อันทรงพลังที่ไปได้เร็ว แล้วก็ในพื้นที่วงกว้างมากขึ้น เราเปิดมุมมองของเรา ได้เยอะแยะมากมายมากขึ้นในปัจจุบันนะคะแต่ในขณะเดียวกันคำถามสำคัญของตอนนี้ก็คือโซเชียลมีเดียจะเป็นต้นตอของความขัดแย้งหรือไม่คำตอบอยู่ที่พวกเราทุกคนจริงๆแล้วนะคะว่าเราจะรู้เท่าทันสื่อแค่ไหนและจะตัดสินอย่างไรจากข้อมูลที่เราได้รับอย่างที่อาจารย์อุดมธิปกบอกนะคะเราต้องลองมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ศึกษาข้อเท็จจริงต่างๆได้มากขึ้นในตอนนี้จริงๆเราไม่ได้อยากจะบอกว่าใครถูกใครผิดใครคิดแบบนั้นถูกใครคิดแบบนั้นผิดมันเป็นเพียงแค่มุมมองที่แตกต่างกันเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกด้วยว่าสิ่งที่เราคิดเราพูดเนี่ยผิดหรือถูกอย่างไรเพียงแต่ว่าคำถามสำคัญก็คือเราจะอยู่ในสังคมไทยร่วมกันไปได้อย่างไรเราน่าจะช่วยกันคิดในมุมนี้มากกว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะดร.อุดมธิปกไพรเกษตรนะคะที่มาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขา และคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวของเราเป็นปีที่ 5 นะคะเรายังคงติดตามปรับเนื้อหารายการให้เข้มข้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามทั้งความเคลื่อนไหวทางการเมืองการขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยและการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคพลเมืองนะคะและทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวและเข้าใจได้ง่ายๆจริงๆค่ะรายการ The Key ของเรายังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะคะของสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะและถ้ามีคำติชมอะไรค่ะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของสถาบันพระปกเกล้าด้วยค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์อุดมธิปกค่ะดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ